สวัสดีค่ะ มีข่าวที่กำลังเป็นกระแสมานำเสนอ เมวาสนาส่งทนายดำเนินคดีดิวอริสราลอบจำนำทรัพย์สิน หกสิบสอง ล้าน วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กองบังคับการปราบปราม นายอัจฉริยะแจ้งอรุณทนายความของมาดามเมนี่หรือเมวาสนาอินทแสงนักธุรกิจสาวพันล้านเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวน ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาดามเมนี่ได้มอบอำนาจให้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับดาราสาวดิวอริสราทองบริสุทธิ์ ในข้อหายักยอกทรัพย์กรณีขอยืมกระเป๋าแบรนด์เนมและเครื่องประดับรวมมูลค่ากว่า หกสิบสอง ล้านบาทไป แต่สุดท้ายกลับนำไปจำนำโดยไม่ได้รับอนุญาต เมวาสนาส่งทนายดำเนินคดีดิวอริสรา ลอบจำนำทรัพย์สิน หกสิบสอง ล้านฝากข้อความถึงใครที่เกี่ยวข้อง ด้านทนายคู่กรณีแจงแล้วปมลูกความไปไต้หวัน นายอัจฉริยะกล่าวว่าวันนี้ได้รับมอบมาจากเมวาสนา เพื่อมอบพยานหลักฐานและให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมแต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด เพราะอยู่ระหว่างการสอบสวนและเบื้องต้นกรณีดังกล่าวเป็นคดียักยอกทรัพย์ แต่ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพนักงานสอบสวนว่าจากพยานหลักฐานจะเข้าข่ายความผิดอื่นๆด้วยหรือไม่ และหากใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็จะพยายามให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกมาให้ปากคำทั้งหมด ทั้งนี้คดีนี้หากคู่กรณีนำของที่ยืมมาคืนเรื่องก็จบ ทั้งนี้ยังมีรายงานด้วยว่าดิวอริสราเตรียมส่งทนายความเข้าพบพนักงานสอบสวน ในวันนี้นั้นทีมข่าวได้โทรศัพท์ไปสอบถามนายนิติศักดิ์มีขวดหรือทนายเอี้ยงทนายความของดิวอริสรา ได้รับข้อมูลยืนยันว่าจะเข้าพบตำรวจบกป.ในวันนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาจริง เพื่อยื่นหนังสือยืนยันว่าดิวอริสราไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนี หลังมีกระแสข่าวโจมตีว่าได้หนีคดีออกไปไต้หวัน ทั้งที่ความจริงแล้วดิวอริสราเดินทางออกนอกประเทศตั้งแต่ก่อนจะทราบว่าถูกดำเนินคดี และยืนยันว่าขณะนี้ลูกความของตนยังคงอยู่ต่างประเทศ แต่ก็จะรีบกลับมาเคลียร์ปัญหาทั้งหมดโดยเร็วที่สุด ถ้าเรื่องนี้มีความคืบหน้าจะรีบมาอัปเดตนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ